เอาเสียไว้นี่ รอมันคือเก่าพี่น้อง สั้นครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ต่อจากคลิปก่อนนี่แหละครับ ว่าจะขึ้นตรงบังหน้าผานี่นะครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องทางไต่ผม ขึ้นมาเมื่อกี้แล้วครับผม นี่เครื่องทางครับมันเมียพักก่อน เอาเดี๋ยวขึ้นต่ออีกอยู่ครับ ท่านเดี๋ยวหอดเลย มันก็สั้นหายครับพี่น้องเลย ย่ำขืนไข่อยู่ครับย่ำลงนะครับนี่มื่นมันก็มื่นอยู่นี่ครับทีนึง เจ็บหัวเข่าเลยครับมื่นลงไปนี่ มาจะมายางกระแตครับ ใส่ไปมือก้อนเลยครับ มาทีนี้ใส่ เหี่ยวเกือกมากครับเหี่ยวงับ เหี่ยวจัดตายแล้วครับพี่น้อง ใส่ไปมือก้อนโมเมนตายเน่าบุหูครับพี่น้อง <laughs> ว่านบ่ได้มากครับว่านนี่ เพราะเขาให้หายครับกำลังสิหาย นั่งขึ้นมาได้ ไปห้องพี่น้องที่นี่ ท่านหัวอยู่ครับขึ้นอีกสั้นหนึ่งครับได้สองสั้นแล้วครับมันมีสามสั้น ไปเฮาลุยพี่น้อง เบิ่งมันสิคือบ่ อีกสั้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ถึงแล้วถึงที่โล่งครับถึงที่ราบแล้ว เป็นพื้นที่ราบครับที่นี่ มันจะมีหน้าผาแล้วครับมันจะราบได้ที่นี่ อะไร นี่เอาใส่นี่ครับพี่น้อง หลังแรกเข้านี่ หลังแรกบ่ถือโอ้ นี่ครับหลังแรก อยู่อย่างเก่าเลยครับพี่น้อง เขาจะเก็บครับมันนี่เขามาใส่ต่อแล้ว มันคือมันยากง่ายพี่น้องเลยสิกู้ละ ข้าวโพดกับวันนี้ละ เอาให้หนูหวายกินซะเก็บแต่อันนี้ขึ้นพ่อพี่น้อง นี่ขอขึ้น แต่ข้าวโพดจะเอาไว้นี่ให้มันกินคือเก่า มันก็ยืนน้ำขอนนะครับมันเคี่ยวขอนนี่แหละ มันน้ำขอนน้ำขอนนี่ หากินของเขาเนาะ ไปน้ำเครือนี่นะครับเป็นเครือไม้งามโอ้ มันเป็นปลาใหญ่เนาะครับพี่น้อง ไปเอาต่อไปที่นี่ เป็นน้ำซ้ำดีครับพี่น้อง นี่มัน กินน้ำพอดีพี่โอ้ แต่พ่อหนูหวายลายละแม่แถวนี้ ทางสูงเขามีน้ำพี่น้องเลย เห็นหลังที่สองเขาดิ บนอีกไปอีก ที่ว่าหลงเด้อ มีน้ำเลยครับพี่น้อง น้ำซ้ำครับแถวนี้ หลังที่สองอยู่แถวนี้ละ นี่เด้ หลังสองกลับมาได้อีกอ๋อ ไม่ใช่เอากระปุก สร้างเขา เขาพอไปคือเก่า ไปเอา ต่อไปที่นี่พี่น้อง เอา อู้ ต้นไม้ใหญ่อยู่นี่ต้นหนึ่ง ใส่ละหลงซะน้อง เห็นต้นข้าวโพด ข้าวโพดเห็นด้วยครับ โอ้ยเด้โอ้ย ได้ที่จังวะ โอ้ มันยังวะ หนูไว้ครับหนูไว้หน่อย หนีบข้อเลยพี่น้องเลย เสร็จเลยครับตัวนี้ นี่ มันอยู่สูงพี่น้องมายาก นี่ จะ ตั้งสี่โอ้ข้าวโพด หายอันนี้หายไม่เห็นเลย เดี๋ยวข้าวโพดอยู่นี่นะครับพี่น้องใส่นี่ โอ้นี่ด้วย นี่ อ๋อแต่ต้นต้นน้อยๆแถววะ หนูไหวกันครับตัวนี้ แต่หนูไหวหน่อยครับบ่ใหญ่ ให้สองตัวแล้วครับพี่น้อง อ้าว ไปเอาต่อไปที่นี่ เริ่มเย็นแล้วครับพี่น้อง มันอยู่ในในดงครับนี่เริ่มเย็นแล้วไปเอา นี่ตัวพี่น้อง นี่ใส่ไต้ขอนนี่ก็ดังนี่ ใส่ใส่หน่อยเนาะ ใส่น้ำฟังนี่เนาะ ใส่น้ำเกลือนี่ โอ้ฮัลโหล ใส่น้ำโอ้บดคือกันดังนี้ว่างเปล่า นี่ครับนี่ สั่งมัน เอาก็เอากระแตไว้นี่ซะ เอาขวเอามาให้มันกินให้เขาเนี่ยนี่ เขาจะเก็บอันนี้ขึ้นไป เอาไม่แล้ว มันมันไม่ยากครับมันสูง นี่นะครับตัวนี้ ไปเอาต่อไปที่นี่ โอ้ เริ่มเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเริ่มเย็นแล้วใส่นอหลังนี่นี่เนาะ หลังนี้บ่ได้ใส่บ่หลังนี้ มันหลงแล้วผมว่านี่ อ๋อนี่เด้ใต้ขอนนี่เด้ นี่ก็บ่ได้อีกแล้ว นี่ก็บ่ถึก อ๋อ เอาก็สิเอาไว้ให้ก็พอเท่านี้ ให้มันกินครับตัวนี้ นี่ละเดี๋ยวเขาหนามีโอกาสมาใส่อีกมาดักอีก แล้วรอเอารอไว้ก่อน ไปเอาต่อไป ไปขึ้นเทิงที่พี่น้องที่นี่ หลอดสุ่มใหม่ไป โอ้ โอ้ หลอดมา ดงดิบแท้ปลาแถวนี้ มันมีน้ำซ้ำอยู่ไว้ที่ก็ได้ ใส่น้อยเนาะหลงคักคักปลาเนี่ย อืมทีนี้ คุณเอ๋ยคุณเอ๋ย อ๋อจำไม่ได้ เอาเลยไปทางนี้ เอาไปทางนี้ไปใส่ตัวมันนี้ไงนี่ ใส่ควันครับพี่น้องตัวนี้ ตรงดิบพักแถวนี้ครับพี่น้อง มันไก่ผู้คนมันเลยหก ไม่กัดเตี๋ยวว่านี่ เออใส่นี่เราจะไม่อยู่นี่ ใส่ไว้นี่ละ เห็นเจ้ากระโพด ถือเยอะเลยนะ ใส่น้อยเนาะ โอ้ หนูว่าอีกแล้ว แต่มันตัวน้อยนะพี่น้อง ตัวใหญ่วะ นี่ครับ สามตัวครับสามแต้มครับมือนี่ แต่มันตัวน้อยเห็นบ่ใหญ่ มันเจอน้ำขวานนี่แหละครับนี่ ขวานนี่ เอา ไม่ก็เอา ไปห้องที่นี่ อันสุดท้ายครับหลังต่อไปนี่นะ อันสุดท้ายแล้ว ใช่ก็ยากที่นี่ ไม่รอดไป โอ้ บวกน้ำเก่ามันแห้งอยู่นี่ นี่โยบ่ได้อยู่หลังนี่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกกระโพดครับนี่ ผมจะเอาเงี้ยไว้คือเก่านี่แหละ ปลดมันก่อน ปล่อย เอาเสียไว้นี่ รอมันคือเก่าพี่น้องเพียงแต่มันใส่ข้าวนะมืออื่นมือฮื้อบ่หูพี่นะขึ้นมาพี่น้อง ถ้าคิดมันนะ เสียงอย่างน้อยนี่เนาะ เสียงเขาตรวจป้า ที่บินตรวจป้าพี่น้อง นี่นะครับ เมื่อนี้ครับพี่น้อง ได้หนูหวายสามตัวครับ ก็เงี้ยเตืออยู่ครับแต่พ่อได้อยู่ใส่ได้อยู่ หนูหวาย บ่ได้แม่มันเลยมันนี่ในลูกมันสามตัว <laughs> มาตั้งกวงตั้งไก่พี่น้องเลย ใส่กับอันนี้ครับ กับนี่สิบอันครับ ได้ได้สามตัว ก็ถือว่าใช้ได้อยู่มื้อนี้ ถือว่าผ่านอยู่นะมื้อนี้นะ ว่าจะขึ้นไปบนนั้นก็ สันเขา บ่ถึงดอกพี่น้องมันอยู่ไกลโพดครับ มันก็เริ่มสิค่ำแล้ว นาฬิกาตอนนี้ก็สิสี่โมง สี่โมงปลายเลยพี่น้องเลย ส่วนจะไปฮอด น้ำอีกสิค่ำ อันตรายแถวนี้ครับพี่น้องหมาหมาหมาป่ามันหลายหมาจอกหลายครับแถวนี้อันตราย เราต้องเซฟตัวเราเองเนี่ย คลิปนี้ก็จะขอตัวไปก่อนแล้วครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผมโชคดีครับ